สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ ครูมดก็จะมาทดสอบนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทดสอบกันนะคะ อ่ะ ครูมดก็มีเกมนะคะ มาให้นักเรียนได้เล่นกันนะคะ ก็คือเกม สิบห้า นะคะ วิธีการเล่นเกมนะคะ คือให้นักเรียนนะคะ วงตัวเลขนะคะ วงกลมตัวเลขนะคะ ที่อยู่ต่อกันนะคะ โดย ในวงกลมหนึ่งวงเนี่ย อ่ะ เราจะวงตัวเลขได้ตั้งแต่ สอง ตัว สาม ตัว และก็ สี่ ตัวนะคะ ซึ่งตัวเลขที่จะอยู่ในวงกลมหนึ่งวงที่เราวงนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข สอง ตัว สาม ตัว หรือว่า สี่ ตัวเนี่ย ผลรวมกันของตัวเลขนะคะ จะต้องรวมกันได้เท่ากับ สิบห้า นะคะ แล้วก็ ตัวเลขที่ครูมดยกมานะคะ เป็นตัวเลขที่มีขนาด หกคูณหก นะคะ ตารางเป็นตารางขนาด หกคูณหก นะคะ ตัวเลขที่อยู่ในกระดานขนาด หกคูณหก นี้นะคะ ตาราง หกคูณหก นี้นะคะ นักเรียนจะต้องใช้ตัวเลขให้ครบทุกตัวเลขนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อ่า ก็คือวงกลมเนี่ยห้าม ทับซ้อนกัน แล้วก็ต้องใช้ให้ครบทุกตัวเลข ตัวเลขใช้ได้ตั้งแต่ สอง ตัว สาม ตัว และก็ สี่ ตัว และผลรวมในวงกลมหนึ่งวงจะต้องรวมได้เท่ากับ สิบห้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูมดจะจับเวลานะคะ สัก สอง นาทีนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้หากันนะคะ ว่านักเรียนจะมีวิธีการทำอย่างไรนะคะ โดยใช้ตัวเลขบนตารางนี้ให้หมดทุกตัวนะคะ อ่ะ จับเวลานะคะ สอง นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาผ่านไปแล้วนะคะ ยี่สิบ วินาทีนะคะ เวลาผ่านไปแล้วนะคะ สามสิบ วินาทีนะคะ เหลืออีกนาทีครึ่งนะคะ เวลาผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่งนาทีนะคะ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะนักเรียน ผ่านไปแล้วนะคะ นาทีครึ่งนะคะ เหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้ายนะคะ อ่า เหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้ายนะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออีก สิบห้าวินาทีสุดท้ายค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวครูมดจะเฉลยให้นักเรียนดูนะคะ ว่าครูมดมีวิธีการหาอย่างไรนะคะ วิธีการวงกลมของครูมดเนี่ย ครูมดจะไล่จากทางด้านบนนะคะ ไล่ลงมาด้านล่างนะคะ เพื่อที่ว่า ครูมดเนี่ยจะต้องใช้ตัวเลขนะคะ ให้ครบทุกตัวบนกระดานนะคะ ใช้ตัวเลขให้หมด นะคะ แล้วก็วงกลมที่ครูมดวงเนี่ยจะต้องห้ามทับซ้อนกันนะคะ แล้วก็ผลรวมที่รวมตัวเลขที่อยู่ในวงกลมหนึ่งวงเนี่ยจะต้องรวมกันได้เท่ากับสิบห้านะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ อ่ะ วงกลมแรกเลยนะคะ ที่ครูมดวงนะคะ ก็คือครูมดจะใช้ เจ็ดนะคะ บวกหนึ่ง บวกหก และบวกหนึ่งนะคะ ได้เท่ากับสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะครูมดก็จะใช้ หกนะคะ บวกสี่ บวกหนึ่ง บวกสี่นะคะ ได้เท่ากับสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะครูมดก็จะใช้สิบ อ่า สิบสอง บวกกับสามนะคะ ได้เท่ากับสิบห้า ต่อมานะคะครูมดก็จะใช้นะคะ ห้านะคะ บวกกับแปด บวกกับสอง นะคะ จะได้ผล รวมเท่ากับสิบห้านะคะ ต่อมานะคะครูมดก็จะใช้เก้านะคะ บวกกับหกนะคะ ได้เท่ากับสิบห้านะคะ ต่อไปนะคะครูมดก็จะใช้ สามนะคะ บวกกับสิบสองได้เท่ากับสิบห้านะคะ ต่อมาด้านล่างใช้ตรงนี้เลยนะคะ สิบสี่ บวกกับหนึ่งนะคะ ได้เท่ากับสิบห้า อ่ะ แล้วครูมดก็ใช้ตรงนี้ต่อ แปดนะคะ บวกกับเจ็ด ได้เท่ากับสิบห้า นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะครูมดก็จะใช้ อ่า หกนะคะ บวกกับเจ็ด บวกกับสองนะคะ ได้เท่ากับสิบห้านะคะ เราจะต้องไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ว่าไม่ให้ตัวเลขเนี่ยมันเหลือนะคะ สังเกตดูค่ะว่าแถบทางนี้ครูมดใช้ตัวเลขไปยังไม่มีช่องโหว่ของตัวเลขเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะครูมดก็จะใช้สามนะคะ บวกกับสิบสองนะคะ ได้เท่ากับสิบห้า ต่อไปนะคะครูมดก็จะใช้ เจ็ดนะคะ บวกกับหกบวกกับสองได้เท่ากับสิบห้านะคะ อ่ะต่อไปนะคะครูมดก็ใช้เก้านะคะ บวกกับหกนะคะ ได้เท่ากับสิบห้า อ่ะแล้วครูมดก็ใช้สิบสี่นะคะ บวกกับหนึ่งได้เท่ากับสิบห้านะคะ แล้ววงสุดท้ายเลยก็คือสองนะคะ บวกกับสิบเอ็ดนะคะ แล้วบวกกับสองนะคะ ได้เท่ากับสิบห้า นี่ค่ะ ก็คือครูมดเนี่ยจะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ วง เดี๋ยวนับไปกันทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ วงนะคะ โดยที่แต่ละวงเนี่ยมีผลรวมเท่ากับสิบห้านะคะ แล้วก็ใช้ตัวเลขครบทุกตัวด้วยนะคะอ่าต่อไปนะคะเราก็ไปเข้าสู่ อ่ะเนื้อหาบทเรียนของเรากันค่ะ คือชั่วโมงนี้ครูมดบอกไว้แล้วใช่ไหมคะว่าครูมดจะทดสอบนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูอ่าข้อสอบของเรากันนะคะ อ่ะครูมดก็จะทบทวนนะคะ ทบทวน นะคะ การหาพื้นที่ของรูปอ่าสามเหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนได้ดูกันก่อนนะคะ ซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้ของในวันนี้นะคะ ก็คือแก้โจทย์ปัญหานะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับพื้นที่นะคะ และความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมได้นั่นเองนะคะ อ่ะทบทวนนะคะ โจทย์ปัญหานะคะ อันนี้คือโจทย์ปัญหา โจทย์ข้อนี้นะคะ มีอยู่ว่าแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ มีฐานยาวนะคะ แปดสิบเซนติเมตร สูงนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตรนะคะ ต้องการพ่นสีนะคะ ลงบนด้านทั้งสองของแผ่นป้าย ต้องพ่นสีนะคะ เป็นพื้นที่เท่าใดนะคะอ่ะจากโจทย์ปัญหาข้างต้นนะคะ นักเรียนก็ต้องวิเคราะห์นะคะว่าสิ่งที่ โจทย์ถามคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือ อ่าต้องการพ่นสีนะคะ ลงบนแผ่นอ่าลงบนด้านทั้งสองด้านของแผ่นป้าย ต้องพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าใดนะคะ และสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกอะไรคะ แผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีฐานยาว แปดสิบ เซนติเมตร สูง หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ อ่าแล้วโจทย์ก็บอกต่อว่าต้องต้องพ่นสีนะคะ ลงบนด้านทั้งสอง ของแผ่นป้ายนะคะ ทีนี้นะคะ ต่อมาเราจะวาดจากโจทย์ข้อนี้เราจะสามารถวาดรูปคร่าวๆได้อย่างไร การวาดรูปคร่าวๆนะคะ คือโจทย์บอกเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถูกต้องไหมคะ เราก็วาดเลยรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราจะถ้ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือด้านประกอบมุมย่อเนี่ยมีความยาวเท่ากันถูกต้องไหมคะ ดังนั้นครูมดใส่สัญลักษณ์การเท่ากันของด้านไว้ อ่ะใส่ไว้นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีฐานยาวเท่าไหร่ ยาว แปดสิบ อ่ะใส่ แปดสิบ ที่ฐานนะคะ ซมจุด แล้วก็มีส่วนสูง อ่ะครูมดก็ ทำเส้นประลงมานะคะ ส่วนสูงอ่าต้องตั้งฉากกับฐานด้วยนะคะ ส่วนสูงนี้สูงเท่าไหร่คะ สูงหกสิบห้านะคะ ซมจุด อันนี้คือ รูปคร่าวๆที่เราจะต้องวาดให้ได้นะคะ จากโจทย์ก็จะได้รูปตามนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ วิธีทำนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะแก้หาพื้นที่ได้นะคะ คือเราจะต้องทราบความยาวของฐานแล้วก็ส่วนสูงนะคะ แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกมาหมดแล้วนะคะอ่ะซึ่งการที่จะไปหาพื้นที่ได้ต่ออีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องทราบก็คือ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งสูตรมีอยู่ว่า พื้นที่นะคะ รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีทำจึงเขียนสูตรไว้ด้านบนนะคะ ต่อมานะคะ เขียนว่าแผ่นป้ายมีพื้นที่นะคะ อันนี้คือแผ่นป้ายหนึ่งด้านนะคะ มีพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงสูงหกสิบห้านะคะ คูณหกสิบห้าคูณความยาวของฐานคือคูณแปดสิบนะคะ ตารางเซนติเมตรนะคะ เมื่อหาพื้นที่หน่วยจะต้องมีคำว่าตารางอยู่ข้างหน้าหน่วยความยาวนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อหาพื้นที่ออกมาได้นะคะ แผ่นป้ายหนึ่งด้านมีพื้นที่ สองพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร แต่ทีเนี้ยเขาจะต้องพ่นสีนะคะ ทั้งสองด้านของแผ่นป้าย ดังนั้นเราจึงเอา สองพันหกร้อย มาบวกกันถึงสองครั้งนะคะ จึงได้พื้นที่ที่พ่นสีนะคะ คือ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตร ดังนั้นจึงสรุปตอบว่า จึงสรุปตอบว่าต้องต้องพ่นสีนะคะ เป็นพื้นที่ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปดูโจทย์อีกข้อหนึ่งนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า กระจกรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ผืนผ้ามีด้านกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร ด้านยาว ห้าสิบ เซนติเมตร ต้องการแบ่งกระจกนี้นะคะ เป็นสองส่วนตามแนวเส้นทแยงมุมนะคะ กระจกแต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าใด อ่ะ ก็คือรูปนะคะ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านกว้าง กว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร ด้านยาวนะคะ ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็เส้นประนะคะ แบ่ง แบ่งเป็นสอง ส่วนนะคะ ตามเส้น ตามแนวเส้นทแยงมุมนะคะ แล้วก็หาพื้นที่ใช่ไหมคะ ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ว่า ว่าหนึ่งส่วนเนี่ย แต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าไหร่ ก็คือหาพื้นที่แค่ส่วนเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีทำนะคะ การหาพื้นที่จึงจะต้องอิงจากสูตรพื้นที่ก่อนนะคะ ดังนั้นสูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน ดังนั้นกระจกมีพื้นที่นะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ย้อนกลับไปที่รูปนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นมุมฉากนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ทีเนี้ยเราก็ต้องกำหนดว่าถ้าด้าน อ่า ด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมคะ ด้านใดด้านหนึ่งถ้าเรากำหนดให้เป็นฐานอีกด้านหนึ่งจะเป็นความสูง ดังนั้นนะคะครูมดจึงกำหนดให้ สี่สิบห้า นะคะ เป็นความสูงนะคะ ดังนั้น ห้าสิบ จึงเป็นความยาวของฐาน หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ จะได้พื้นที่เท่ากับ หนึ่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงมาสรุปตอบว่ากระจกแต่ละส่วนมีพื้นที่นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ จากที่เราได้วิเคราะห์โจทย์ไปนะคะ ได้ทบทวนการวิเคราะห์โจทย์การหาพื้นที่ไปนะคะ จึงสรุปได้ว่าการหา การแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยอาจใช้กระบวนการแก้ปัญหาตามขั้นตอนได้ดังนี้ ขั้นที่หนึ่งเลยทำความเข้าใจปัญหานะคะ ก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรและสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร นะคะ เราจะต้องแยกให้ได้จากโจทย์ปัญหา ขั้นที่สองวางแผนแก้ปัญหานะคะ เราจะวางแผนโดยการวาดรูปคร่าวๆก็ได้นะคะ ก็อาจจะมีทั้งเขียนข้อความหรือวาดรูปบาร์โมเดล แต่สำหรับการหาพื้นที่นี้นะคะ ก็คือเราจะใช้วิธีการวาดรูปคร่าวๆนะคะ เอาจากโจทย์ปัญหาที่ให้มาเนี่ย ข้อความของโจทย์เนี่ย มาวาดเป็นรูปภาพให้เราเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ว่าโจทย์ให้อะไรมา ลักษณะหน้าตาของรูปสามเหลี่ยมเป็นอย่างไร และโจทย์ต้องการ หาอะไรนะคะ แล้วเราจะหาได้อย่างไรนะคะ ขั้นที่สามเลยดำเนินการตามแผน ก็คือดำเนินการตาม แสดงวิธีทำนะคะ โดยเราจะอันนี้เป็นการหาพื้นที่เนาะ เราก็ต้องอิงจากสูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เราจะต้องเขียนสูตรขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ดำเนินการตามแผนที่เราได้วางไว้นะคะ และขั้นที่สี่ตรวจสอบก็คือเราจะเอาคำตอบที่ได้เนี่ยไปตรวจสอบหาความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงกับสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ถ้าเราตรวจสอบแล้วผลปรากฏว่ามีความสัมพันธ์หรือเชื่อมโยงกันกับโจทย์นะคะ แสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่ะทีนี้นะคะเราก็ไปดู ใบงานนะคะที่เป็นข้อสอบของเรากันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบงานที่ห้านะคะ ทดสอบการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะอ่ะอันนี้ก็คือจงพิจารณาการวิเคราะห์โจทย์และหาคำตอบนะคะสำหรับ การสอบอ่าทดสอบในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ ก็จะมีโจทย์ให้นักเรียนทำหนึ่งข้อด้วยกันนะคะ โดยหนึ่งข้อนี้นะคะครูมดจะให้อยู่อ่าให้คะแนนของข้อนี้คือห้าคะแนน นักเรียนจะได้ห้าคะแนนไปเลยนะคะ ถ้านักเรียนทำได้ถูกต้อง หรือถ้านักเรียนทำได้ไม่ถูกต้องครบทุกอย่างทุกส่วนนะคะ แต่ นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ได้ นักเรียนวาดรูปคร่าวๆได้ แล้วก็เขียนสูตรการหาพื้นที่ได้นะครูมดก็จะมีคะแนนไว้ให้นักเรียนเหมือนกันนะคะ ก็จะดูกันนะคะว่าใครคนไหนจะได้คะแนนเต็มนะคะ เดี๋ยวไฟล์นะคะ ไฟล์ใบงานที่เป็นข้อสอบอันนี้นะคะครูมดจะแนบต่อเป็นไฟล์นะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอการสอนนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถไปเปิดดูหรือดาวน์โหลดมาทำได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะโจทย์นะคะก็จะมีอยู่ว่าปิ่นนะคะ ตัดผ้านะคะเพื่อทำธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีฐานยาว สามสิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ผืน ถ้าใช้ผ้าทำธงคิดเป็นพื้นที่เท่าใด อ่า เราก็ต้องวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร เอาตรงไหนของโจทย์มาเขียนนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร เอาตรงไหนของโจทย์มาเขียนนะคะ มีการวาดรูปคร่าวๆด้วยนะคะ ว่าจากโจทย์เนี่ยเราวาดรูปคร่าวๆได้อย่างไรนะคะ แล้วก็วิธีทำนั่นเองนะคะ อันนี้ถ้านักเรียนที่เรียนมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ นักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ หวังว่าจะมีนักเรียนนะคะ ได้คะแนนเต็ม ห้า คะแนนกันหลายคนเลยนะคะอ่ะสำหรับใบงานที่ห้านี้นะคะ การทดสอบการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ย ให้นักเรียนทุกคนทำใส่ในสมุด ปกอ่อนนะคะ เล่มสีเหลืองวิชาการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาโดยพื้นที่ในการทำข้อสอบอันนี้นะคะ หนึ่งข้อนี้นะคะ ใช้พื้นที่ในการทำงานแค่หน้าเดียวเท่านั้น ฟังให้ดี ใช้พื้นที่ในการทำงานแค่หน้าเดียวเท่านั้น ทำในสมุดก็ต้องทำหน้าเดียว หรือถ้าใครปริ้นใบงานนี้มาทำก็ใช้หน้าเดียวเหมือนกัน หรือถ้าใคร ใช้สมุดไปหมดแล้วเนาะ ก็สามารถทำในกระดาษ เอ สี่ หรือว่ากระดาษรายงานก็ได้ อยู่ที่ว่านักเรียนสะดวกทำในไหนนะคะ ดังนั้นไฟล์การรับข้อสอบข้อนี้นะคะ ของครูมด ครูมดจึงสร้างไฟล์การ รับงานข้อสอบข้อนี้ไว้แค่ไฟล์เดียวนะคะ เพราะว่า เพราะว่าครูมดให้ทำแค่หนึ่งข้อเนาะ นักเรียนจะต้องบริหารพื้นที่นะคะ ของนักเรียนให้ได้หนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ อ่า ครูมดสร้างไฟล์แค่ไฟล์เดียวนะคะ ในการรับงานนะคะ ของข้อสอบ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา นี้นะคะอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เมื่อนักเรียนเนี่ยเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปทำข้อสอบกันได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าครูมดให้ทำแค่หนึ่งหน้ากระดาษเท่านั้นนะคะ เพราะว่าครูมดสร้างไฟล์ไว้แค่ หนึ่งไฟล์นะคะ นักเรียนจะต้องบริหารให้เพียงพอนะคะ เพียงพอนะคะ ตอนหนึ่งหน้ากระดาษที่นักเรียนทำเนี่ยสำหรับข้อสอบข้อนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะทำในสมุดก็เพียงพอนะคะ วาดรูปเอาแค่พอประมาณ ไม่ต้องใหญ่โตมากมายนะคะ เขียนให้ครูมดดูออกพอนะคะอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบข้อนี้ให้ดีๆนะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้มีคะแนนเก็บ ห้า คะแนนเป็นของตนเองเลยนะคะสำหรับในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ ต้องลานักเรียนไปก่อนนะคะ สุดท้ายเลยขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ โชคดีกับการทำ ข้อสอบนะคะ ของใบงานนี้นะคะ สวัสดีค่ะ